โอ้ กินดอกแคไปลวกกินกับป่นกันนะมื้อนี้ ดูต้นดอกแคนะ เก็บได้มากำหนึ่ง ดอกแค มีหมูปิ้งบ่ มีหมูปิ้งไหม
ไม่มีครับ
มีหมูอะไร
มีหมูพวงครับ
หมูพวงเหรอ ไหนลองดูหมูพวงดิ มันเป็นพวงเลยไหม เฮ้ย กินข้าวเหนียวหมูพวงดีกว่าเว้ยวันนี้ ว่าจะเก็บดอกแคไปจิ้มป่น เหมียว อะไรเหมียว เหมียว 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 เต่างอยหายไปไหนวะ เห็นเต่างอยไหม
นี่ครับ
งอย งอย เต่างอย
แค่ปีนขึ้นไปอยู่
เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว
ปีนครับ เมื่อวานก็ขึ้น
มันขึ้นหลังคาเหรอ
ใช่ครับ ขึ้นหลังคาไปยืนอยู่ข้างบน
หมูทอดดิ หมูทอดดีกว่าเช้านี้ เร็วกว่า หมูพวงเป็นไง หมูพวง